Skirk ปั้นยังไงให้แรงให้ผ่าน Abyss ได้มาดูกันครับ เริ่มที่อาวุธชิ้นที่แรงที่สุดก็คือประจำตัวของเจ๊แกเองนะรองลงมาจะมี Jade Cutter กับฮาราน ทั้ง 2 ชิ้นนี้ damage แรงพอๆกันเลยนะ ใครที่มีประจำตัวของอายากาศเนี่ยสามารถเอามาใช้ได้เหมือนกันครับ ส่วนชิ้นอื่นที่น่าสนใจเนี่ยก็จะมีประจำตัวชิโอริบานาน่าช็อคประจำตัวพี่แต้มและประจำตัวคอลีน แต่ถ้าไม่มีสักชิ้นตามที่ผมว่ามาเลยเนี่ยคนดูสามารถใช้ดาบที่ได้จากกิจกรรมในเวอร์ชัน5.7 ซึ่งต้องเล่นคู่กับโตโร่หรือ craft ดาบของเมืองฟอนเทนมาใช้ก่อนได้ครับ artifact แนะนำให้ใส่อยู่ 2 เซตคือ4 Hunter และ4ไฟเนลทั้ง 2 เซตนี้ damage โดยรวมแรงพอๆกันเลยนะ คนดูสะดวกใส่เซตไหนก็ใส่เซตนั้นไปครับ แต่สำหรับเซต4 Hunter เนี่ยมีข้อแม้ว่าต้องเอา Skirk เล่นคู่กับฟูรินะ และเซตนี้จะไม่เหมาะกับคนที่ใช้ Black Sword ฮารานและ Jade Cutter เพราะใส่แล้วโอกาสที่อัตราคีจะลดมีสูงมากครับ ส่วนเซต4 Blizzard จริงๆแล้วก็ใช้ได้เหมือนกัน เพราะมัน buff damage น้ำแข็ง 15%และแจกอัตราคีได้สูงสุดถึง 40%ถ้ามันถูกแช่แข็ง แต่ถ้าไปตีบอสเนี่ยจะได้อัตราคีแค่ 20%เพราะบอสมันโดนแช่แข็งไม่ได้ ดังนั้น damage โดยรวมของเซตนี้เนี่ยจะเบากว่าเซต4 Hunter และ4ไฟเนลถ้าคนดูจะฟาร์ม flag ระยะยาวผมไม่แนะนำให้ฟาร์มเซตนี้เท่าไหร่นะ main stat นาฬิกาใส่เป็นพลังโจมตีเปอร์เซ็นต์ถ้วยใส่ได้ 2 ค่าคือโบน้ำแข็งและพลังโจมตีเปอร์เซ็นต์ซึ่งถ้าคนดูเอา Skirk มาเล่นคู่กับฟูรินะเนี่ยถ้วยโบน้ำแข็งจะแรงกว่าถ้วยพลังโจมตีแค่ 2-3%เองนะหมวกใส่เป็นอัตราคีความแรงคีตามมีตามขาดออฟลองให้เน้นหาอัตราคีความแรงคีและพลังโจมตีเปอร์เซ็นต์ในส่วนของการ build stat ถือว่าง่ายมากอัตราคีให้ทำไปที่ 65-85%พลังโจมตีและความแรงคีทำให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้พรสวรรค์ให้อัพ skill ธาตุนำตามด้วย ulti ส่วนโจมตีปกติไม่จำเป็นต้องอัพนะ มาต่อเรื่องทีม Skirk จะเล่นได้ดีกับทีมแช่แข็ง โดยทีมของเจ๊แกเนี่ยจะบังคับให้ใส่ได้แค่ธาตุน้ำกับธาตุน้ำแข็งแค่ 2 ธาตุนี้เท่านั้น พอยิ่งมีตัวละครธาตุน้ำหรือธาตุน้ำแข็งมากเท่าไหร่เนี่ยการโจมตีปกติและ ulti ของ Skirk ก็จะแรงขึ้นตามไปด้วย ซึ่งถ้าคนดูใส่ตัวน้ำหรือตัวน้ำแข็งครบ 4 ตัว damage ของ Skirk จะแรงขึ้นแบบก้าวกระโดดเลยครับ อีกเรื่องหนึ่งที่ต้องรู้คือในทีมต้องใส่ตัวน้ำอย่างน้อย 1 ตัว เพราะตอนที่ทำปฏิกิริยาแช่แข็งเนี่ยเจ๊แกจะเสกรอยแยกขึ้นมา ซึ่งมันมีผลต่อ damage มาก ถ้าสร้างรอยแยกไม่ได้หรือสร้างได้น้อยเนี่ย damage ของ Skirk จะหายไปเยอะเลยครับ ทีนี้การจัดทีมเนี่ยหลักๆ ช่องแรกใส่เป็น Skirk ช่อง 2 ให้ใส่เป็นน้องกาแฟ เพราะน้องกาแฟสามารถลดต้านทานธาตุน้ำแข็งได้นะ อีก 2 ช่องที่เหลือจะใส่เป็นตัว buff ตัวโล่ตัว heal หรือตัวทำ damage นอกสนามเนี่ยแล้วแต่คนดูเลยครับ อย่าลืมใส่ตัวน้ำติดมันด้วย 1 ตัวนะ โดยทีมที่แรงที่สุดเนี่ยเขาก็จะใส่ Skirk น้องกาแฟฟูรินะ ช่องสุดท้ายจะมี 3 ตัวให้เลือกใส่ นั่นก็คือเฉินเหอซิลาลิและเย่หลาน ซึ่งไม่ว่าจะเอาตัวอะไรมาใส่เนี่ย damage โดยรวมของทีมมันก็ไม่ได้ต่างกันมาก ดังนั้นคนดูสะดวกใส่ตัวไหนก็ใส่ตัวนั้นไปนะ แต่ถ้าใครไม่มีเฉินเหอซิลาลิหรือเย่หลานเนี่ยก็จะมีทีมพวกนี้ที่สามารถเล่นได้เหมือนกัน คนดูสามารถปรับเปลี่ยนตัวละครตามสถานการณ์ตามสภาพ ID ตัวเองได้เลยครับ ทีเนี้ยมันจะมีคนถามผมแน่นอนว่า พี่ผมไม่มีน้องกาแฟอ่ะผมใส่ตัวอะไรแทนได้บ้าง ผมก็จะบอกว่ามันมีอยู่ 2 ทางเลือก คือใส่ตัวลดต้านอย่างคาซึฮะชิโรเนนไม่ก็ใส่ตัวละครธาตุน้ำหรือธาตุน้ำแข็งลงไปนะ แล้วถามว่าระหว่างตัวลดต้านกับตัวน้ำน้ำแข็งเนี่ยใส่ตัวไหนมันดีกว่ากัน อันนี้ผมคำนวณ damage โดยใช้ทีม Skirk เฉินเหอฟูรินะและชิโรเนนนะ ซึ่ง damage โดยรวมจะอยู่ที่ 1.74 ล้านถูกปะทีเนี้ยผมลองเปลี่ยนจากชิโรเนนมาใส่เป็นชาลอตแทน ปรากฏว่า damage โดยรวมเนี่ยเพิ่มขึ้นมานิดหน่อยเป็น 1.77 ล้านนะ ซึ่งจาก damage ของทั้ง 2 ทีมเนี่ยสรุปได้ว่าไม่ว่าคนดูจะใส่เป็นตัวลดต้านหรือตัวน้ำน้ำแข็งเนี่ย damage โดยรวมมันแรงพอๆกัน ดีไม่ดีการใส่ตัวน้ำหรือตัวน้ำแข็งลงไปมันแรงกว่าด้วยซ้ำครับ ดังนั้นถ้าใครไม่มีน้องกาแฟเนี่ยให้ใส่เป็นตัวละครธาตุน้ำหรือธาตุน้ำแข็งลงไปแทนได้เลยครับ ตัวอย่างการจัดทีมของ Skirk ที่ไม่มีน้องกาแฟเนี่ยก็ตามที่คนดูเห็นเลยครับ ทีเนี้ยมันจะมีอีกคำถามที่หลายคนสงสัยกันเยอะ นั่นก็คือนอกจากทีมแช่แข็งแล้วเนี่ย Skirk สามารถเล่นทีมอื่นได้ไหมคำตอบคือได้ครับแต่ damage หายไปเยอะพอสมควร อย่างเช่นทีม Nation ที่ใช้เป็น Skirk ฟูรินะเซียงหลิงเบนเน็ต damage โดยรวมจะอยู่ที่ 1.62 ล้าน อีกทีมนึงจะเป็นทีม Hyperbloom ที่ใช้เป็น Skirk ฟูรินะนาฮิดะชิโนบุ damage โดยรวมจะอยู่ที่ 1.55 ล้านนะ ซึ่ง damage โดยรวมของทั้ง 2 ทีมเนี่ยมันยังพอจบคอนเทนต์ end game ได้อยู่ แต่สู้ชีวิตหน่อยนะ สุดท้ายเรื่องกลุ่มดาว อันนี้จะเป็นตารางคำนวณสำหรับสายโจมตีปกติว่าเปิด C นู้น C นั้น C นี้แล้วแรงขึ้นแค่ไหน คนดูอยากรู้ C อะไรเนี่ยเชิญดูเอาเองเลยครับ ส่วนคำถามที่ว่าเปิดกลุ่มดาวหรือประจำตัวดีเนี่ย ถ้าคนดูใช้เป็น Jade Cutter ฮารานหรือมีสปิเตอร์อยู่เนี่ยเปิด C1 C2 ไปเลยครับ แต่ถ้าคนดูไม่มีทั้ง 3 ชิ้นนี้เนี่ยแนะนำให้เปิดประจำตัวนะ ส่วนอันนี้จะเป็นตารางคำนวณกลุ่มดาวของสาย ulti นะ ทั้งหมดก็จะประมาณนี้ สุดท้ายต้องขอขอบคุณคุณจูกับคุณบอลที่ให้ลองเล่น Skirk เพื่อเอาข้อมูลที่ได้มาใช้ทำเป็นไกด์นะครับ แค่นี้แหละ